สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องนายทีนะครับวันนี้ผมอยู่กับอุปกรณ์เสริมนะครับของเครื่องเล่น PlayStation ก็คือจอยสติ๊กนะฮะหรือว่าเป็นจอยโยกเกมตู้เกม arcade นั่นเองนะครับอันนี้เป็นชื่อว่า Hyperstick นะฮะตัวนี้เป็นของ Konami นะครับ มีโลโก้ PlayStation ตรงนี้และมีภาษาอังกฤษเขียนว่า PlayStation มีภาษาญี่ปุ่นตรงนี้นะครับ ผมได้มานะฮะเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ มันก็จะมีใบนี้มาด้วยนะฮะน่าจะเป็นใบประกันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับติดมาในกล่องนะฮะ ได้มาแบบสภาพที่มีกล่องครบเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านบนกล่องนะครับเขาบอกไว้ปี 1996 นะครับโคนามินะฮะ ข้างหลังนี้ก็จะมีวิธีการ ต่อนะครับว่าต้องต่อกับอะไรนะตัวนี้ก็สามารถต่อได้ทั้ง PlayStation 1 และ PlayStation 2 เลยนะครับ หลักๆก็จะเอามาเล่นเกมต่อสู้กันนะฮะพวก Tekken นะฮะ หรือว่า Street Fighter นะแต่สามารถเล่นเกมอื่นๆได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูกันนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นตัวจอยที่ผมได้ทำการต่อเสียบไว้แล้วนะครับกับ PlayStation 2 นะฮะตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ <coughs> ปกติเลยนะครับผมทดสอบมาแล้วนะฮะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะขอบเขาก็จะเป็นสีน้ำเงินส่วนตัวด้านบนนี่ก็เป็นสีดำนะแล้วมีคำว่า Hyperstick นะครับแล้วก็โลโก้ PlayStation นะฮะแล้วก็ Konami ตรงนี้นะครับ น็อตครบนะครับให้ดูสภาพนะครับน็อตครบนะครับเรามาดูด้านใต้กันนะครับ <coughs> ด้านใต้เมื่อพลิกกลับมานะฮะ ก็จะมีรอยคราบสนิมนิดหน่อยนะฮะตามการใช้งานแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ติดเอาไว้ตรงนี้นะครับ ว่า Made in Japan นะฮะตัวนี้ของ Japan เลยนะครับ1996 โคนามินะครับ 10 MA นะฮะกินไฟ เขาก็บอกไว้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูกันครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบกันนะครับกับเกม Nintendo นะครับเป็นเกม Super Mario Bros. ในตำนานนะครับทุกคนน่าจะเคยเล่นเกมนี้มากันนะครับ นี่นะครับตัวจอยผมจะลองกดให้ดูนะครับ กด Start ทีเล็กเลือกนะครับเลือกเป็นจอย1จอย2ได้นะครับกด play 1ที แล้วกด Start นะครับ ต่อไป เลื่อนได้ปกตินะครับกระโดด กระโดดได้ปกตินะครับกระโดดคือ X นะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูกันนะครับ อย่าลืมมาเก็บชีวิตนะตรงนี้มีชีวิตหนึ่งชีวิต ก็สามารถเล่นได้ปกตินะครับ ตัวโยกก็ยังโยกได้ปกตินะครับซ้ายขวา ล่างบนนะครับ สามารถใช้ปุ่มได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเป็นเกมของ PlayStation ให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเป็นเกมของ PlayStation 1 กันดูนะครับ เป็นเกม Tom and Jerry ครับว่าจอย Hyperstick ตัวนี้จะรองรับไหมนะครับ เพราะว่าหลายๆจอยมันก็หลายๆเกมมันก็ไม่รองรับนะครับ และพอผมเสียบเข้าไปแล้วลองกดเปิดดูมันถามหาจอย Dual Shock นะครับ เดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูกันคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวลองมาโหลดเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับก็มาแล้วนะครับกับเกม Tom and Jerry นะครับ โอเคสรุปจอย Hyperstick ก็สามารถใช้ได้นะครับ เรามาดูกันนะครับผมจะลองกด X เข้าไป โอเคแล้วก็ลองมาโหลดเกมแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะรับบทเป็นเจ้าเจอรี่นะฮะ นะ จัดการเจอรี่หน่อยจัดการทอมหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเรา โอเคเราได้ขวดแก้วมาแล้วนะฮะ โหลปลาทองนะต้องเอาไปตีเจอรี่นะฮะตีทอมนะ มันก็จะเล่นยากนิดนึงนะสำหรับคนที่ไม่ชินนะ มีร่มด้วยเอาร่มดีกว่าร่มไปฟาดทอม ทอมอยู่ไหนเอ่ยว้าวทอมอยู่ห้องครัว ไว้โดนตัวเอง ตีทอมไม่นี่ตีทอมทีนึงปับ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 ไว้ไม่มีแล้วไว้ของหมด เอ้ยโล ไว้ไม่โดน แย่จริงเดี๋ยวกลับไปเอาร่มดีกว่า โลแล้ว ล่มไหนล่ม โอ้ยทอมมาเอ้ย นี่โดนเข้าไปโดนเข้าให้นะโอ้ย สามเหลี่ยมกดผิดไม่โดน โอ้ย อยู่ห้องครัวนั่นเองโอ้ยโดนพุดดิ้ง โอ้โห อ้าว โดนซะเองงั้น ทอมไปไหนแล้วทอม ทอมอยู่นี่เองทอม ว่านี่ก่อนไม่มีของแล้วรีบเอาของก่อน ล่มมาแล้ว กดสี่เหลี่ยมโอเค สะดุดกล้วยทอม ตัวลื่นทอมนะฮะ โอเคชนะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ